วันนี้มาฝึกประโยคภาษาญี่ปุ่นด้วยกันอีกเช่นเคยค่ะ 30 ประโยค 絶対大丈夫 โอเค คือในความหมายตรงนี้คือ ต้องทำได้แน่นอน ต้องเป็นไปได้อย่างแน่นอน คุณต้องโอเคอย่างแน่นอนนะคะ いい加減な人 คนที่ขาดความรับผิดชอบ なんで言わないの ทำไมถึงไม่พูดหรอ もう考えたくない ไม่อยากจะคิดอีกแล้ว もう忘れたい อยากจะลืมแล้ว 一人で悩まないで อย่ากลุ้มใจเพียงคนเดียวนะ さっき呼んだ เมื่อกี้เรียกฉันหรอ ううん、呼んでないよ เปล่านะ ไม่ได้เรียกนะ もう一度確認してみたら ลองเช็คดูอีกสักครั้งนะ じゃんけんしよう มาเป่ายิงฉุบกันเถอะ 今度京都に行ってみたいんです คราวหน้าอยากลองไปเกียวโตดูบ้าง おニューの服を買いたい อยากซื้อเสื้อผ้าใหม่ タイ料理を食べたことがありますか เคยทานอาหารไทยไหมคะ หรือว่าเคยกินอาหารไทยไหมคะ 食べたことないです ไม่เคยกินค่ะ 一回食べたことがある เคยกินครั้งหนึ่ง 何見てるの กำลังดูอะไรอยู่หรอ お花が咲いた ดอกไม้บานแล้ว おいしそうな匂いだね กลิ่นน่าอร่อยจังเลยนะ 仲直りしよう หรือ仲直りをしよう มาคืนดีกันนะ あなたの気持ちもわからないわけではない ไม่ใช่ไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณนะ ความหมายของประโยคนี้ก็คือเข้าใจความรู้สึกของคุณอยู่บ้างนะ 行きたくないわけではない ไม่ใช่ว่าไม่ได้อยากไปนะ คือใจจริงแล้วก็อยากไปอยู่ เป็นการบอกแบบในเชิงปฏิเสธแบบอ้อมๆสไตล์คนญี่ปุ่นนะคะ 一人でできる สามารถทำคนเดียวได้ 手伝いましょうか ให้ช่วยไหมคะ いいですかありがとうございます โอเคไหมคะ ขอบคุณนะคะ คือในกรณีที่เวลาใครมาพูดว่าเขาจะช่วยเรา เราก็เลยแบบถามเขาไปว่าโอเคไหมคะ งั้นก็ขอบคุณเขาตอบกลับค่ะ 手を離すよ ปล่อยมือแล้วนะ ในกรณีที่เราถือของแล้วก็ยื่นของให้เพื่อน แล้วเราจะบอกว่าเราปล่อยมือแล้วนะ ใช้ประโยคนี้ได้นะคะ 手を離すよ ตรงนี้นะคะ ลองไปพูดดูนะคะ 肌寒いね รู้สึกหนาวตัวจังเลยนะ 手が冷たいね มือเย็นจังเลยนะ もういいの พอแล้วเหรอ スプーンで食べてもいいよ ทานด้วยช้อนก็ได้นะ さっぱりわからない ไม่เข้าใจเลย